ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับคุณรัชพลเหล่าวานิชและผมในบุญพรวสินครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโก้
ครับอ่ะ
ยี่สิบเก้า เดือนเก้านะวันนี้
แล้ว
ก็เก้าเก้าไง หวังว่ามันจะเก้า
เอา เอาเอาเอา
อืม
ครับอ้าววันนี้เดี๋ยวเราจะคุยคุณสุรพลโอภาสเสถียรนะฮะผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ ก็เกี่ยวกับปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยนะฮะซึ่งช่วงนี้นะฮะก็ทางแบงก์ชาติเขามีซิมโพเซียมนะก็เป็นงานสัมมนาวิชาการประจำปี
อ่าเพิ่งผ่านไป อ่า
นะฮะก็เอ่อ ก็มีหัวเรื่องเด่นๆหลายเรื่องนะฮะก็ที่มีพูดถึงกันก็จะเป็นที่ทางผู้ว่าแบงก์ชาติทางอาจารย์วิรไทยพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจไทยทำยังไงจะให้เกิดได้จริงเนี่ยนะฮะซึ่งเดี๋ยวเอาไว้เบรกสองจะมาคุยเรื่องนี้กันแต่เบรกแรกเนี่ยมาเอาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องปัญหาหนี้ครัวเรือนนะซึ่งมันก็มีหัวข้อสัมมนาช่วงเหลียวหลังแลหน้าอนาคตหนี้ครัวเรือนไทยซึ่งเป็นงานวิจัยของทาง
ครับ
สถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากรนะฮะเขาก็ไปทำงานวิจัยแล้วก็มา present ในงานในการสัมมนาด้วยนะฮะก็มาคุยกับคุณสุรพลโอภาสเสถียรผู้จัดการใหญ่ของบริษัทข้อบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือเครดิตบูโรกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุรพล
สวัสดีครับพี่ทั้งสองไม่ได้เจอกันนะครับ
ครับผม
อ๋อหาย
หลายอาทิตย์
<laughs>
หายไปหลายสัปดาห์ฮะมีข่าวดีอะไรมาเล่าสู่กันฟังบ้างไหมเนี่ย
นะครับ มันก็อาจจะไม่เชิงข่าวร้ายแต่ไม่ก็มันก็เป็นกึ่งข่าวดีนิดหน่อยนะครับก็เอาอย่างนี้ว่าสถาบันป่วยเนี่ยนะครับ
อ่า
อือหือ
เขาได้ร่วมมือกับทางเครดิตบูโรนะครับ
อืม
แล้วก็บริษัทแห่งหนึ่งนะครับของคุณณภัทร จาตุศรีพิทักษ์นะครับ อ่า เราร่วมกันนะครับอลองคิดกันว่า ลูกหนี้ที่เข้าโครงการช่วยเหลือตามมาตรการทั่วไป
อืม
ของของแบงก์ชาตินะครับในช่วงเดือนนะครับเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ย
อืม
นะครับ แล้วก็มีข้อมูลเดือนกรกฎานิดนึงนะครับ
อืม
เราอยากจะรู้ว่า ก่อนที่คนเหล่านี้จะเข้าโครงการเนี่ย เขา อ่อนแอไหวไหมนะครับ
อืม
แล้วพอเข้าโครงการแล้วนะครับเขาเป็นอย่างไร
อืม
พอเขาออกจากโครงการในเดือนกรกฎาคมเพื่อเข้าสู่เฟสสอง
อือฮึ
นะครับโครงการตามเฟสสองเอ่อแล้วเขาจะไปต่อได้ไหมนะครับ
อือฮึ อืม
เอ่อมีจำนวนคนเท่าใดนะครับที่คิดว่าจะเป็นปัญหานะครับ
อืม
อ่าแล้วก็เป็นสินเชื่อตัวไหน
อืม
อ่าเอ่อเริ่มเริ่มเริ่มภาคแรกก่อน
ครับ
ก่อนที่จะที่เราจะได้รับผลกระทบหรือว่าโควิดมันวิ่งชนเราอะนะในตอนเดือนเอ่อเดือนมีนานะครับที่เราต้องปิดปิดเมืองนะครับ
อือฮึ
ครับ
ครับ
นะเอ่อก็ต้องเรียนว่าณจุดนั้นเนี่ยเราก็มีปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนระดับหนึ่งแล้ว
อืม
นะครับนะเรียกว่าไอ้พวกชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับจ่ายหนี้เลี้ยงงวดนะครับแต่ว่าปิดทั้งยอดไม่ได้นะครับอ่าแล้วเราก็เจอกับภาวะที่ว่าสงครามการค้าทำให้ภาคส่งออกมีปัญหาคนที่เป็นลูกจ้างบริษัททำส่งออกนะครับก็ก็มีปัญหารายได้ลดลงครับ
อืม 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 อืม
ตอนนั้นก็จะมีการพูดคำว่า income shock จะมานะ income shock จะมานะครับพอถึงเวลาที่
อืม
income shock มาเนี่ยตัวที่มาช็อคมันไม่ใช่เรื่องของสงครามการค้าแต่ตัวที่มันมาช็อคเนี่ยมันคือเชื้อโรค
อืม
ใช่ไหมครับเราก็หวั่นๆกันตั้งแต่ปลายเดือนธันวานะครับไล่เรียงมามกรากุมภากุมภาเนี่ยชัดนะครับชัดละว่าเป็นเรื่องของการแพร่ระบาด
โควิดละ
นะครับ
อืม
อ่าชื่อมาละนะครับแล้วพอปลายกุมภาถ้าเราจำได้นะครับเราก็เข้าสู่เดือนมีนานะครับ
อืม
ใจก็ตุ้มตุ้มต่อมๆตอนนั้นใช่ไหมครับแล้วคุณหมอก็ก็ยกกันมาทั้งทีมที่เราเห็นเห็นภาพ
อืม อืม
นะทีนี้ตอนนั้นเนี่ยทางธนาคารกลางของเราเนี่ยได้กรุณาทำโครงการที่เรียกว่าเป็นการทั่วไป
อืม
เป็นการทั่วไปแบบว่าทุกคนน่ะไม่ว่าใครได้รับประโยชน์หมด
อืม
นะครับอ่าสมมุติพี่พี่รัชพลหรือพี่รัชพลพี่นำบุญ
ครับ
อ่าจ่ายหนี้ได้นะครับแต่เขาก็บอกว่าถ้าพี่ไม่จ่ายตอนนี้ก็ไม่ได้บอกว่าพี่เป็นหนี้เสียหรือพี่เป็นหนี้ค้างชำระ
อืม อืม
คือคือท่านได้รับสิทธินั้นโดยทันที
อืม
ครับทำง่ายอย่างนี้ก่อน
อืม
ทีนี้พอพอมาตรการไอ้ที่บอกว่าไม่ต้องจ่ายหนี้ก็ได้และก็ไม่ถือว่าเป็นการค้างชำระเนี่ย
อืม
ก็ก็เหวี่ยงเข้าไปที่กลุ่มที่เป็น เอส เอ็ม อี แล้วก็กลุ่มที่เป็นชาวบ้านชาวช่องในกรในขอใช่ไหมครับ
อือฮึ อือฮึ
สามเดือนนั้นเอ่อ จากจากการวิจัยของสถาบันป่วยเนี่ยก็ไปพบว่า คนที่เข้ามาตรการตรงนั้นเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาตรการที่เราเรียกว่า ยกยอดการจ่ายยอดนั้นออกไปเลย
อืม
เลื่อนการชำระหนี้
อืม
นะภาษาอังกฤษก็ skip payment คือ skip มันไป
อืม
นะ skip payment ตรงนั้นเนี่ยดอกยังเดิน นะครับดอกยังเดิน
อืม
ดอกเบี้ยไม่ได้ลดนะครับ คนที่เข้าโครงการนั้นน่ะเป็นจำนวนเยอะมาก
อืม
นะครับ
แปดล้านกว่าบัญชีน่ะใช่ไหม
เป็นหลัก สิบกว่าล้านบัญชีฮะ
อ๋อเหรอ
สิบกว่าล้านบัญชีนะครับขึ้นไปประมาณสักจำไม่ผิดก็สิบสอง
อืม
สิบสามล้านบัญชี
อืม
แล้วก็แล้วก็ ครอบคลุมหนี้เนี่ย ตอนแรกๆก็ประมาณเจ็ดล้านล้านนะครับ
อืม
แล้วก็เพิ่มขึ้นมาตอนหลังนิดหน่อยนะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเราเห็นขนาดของมันแล้วเราก็นึกภาพสิครับว่าโอ้ ตั้งประมาณสิบสอง สิบสามล้านบัญชีใช่ไหมนะสถาบันป่วยเนี่ยเขาก็เลย ลองทำการวิจัยว่า บัญชีแบบไหนอ่ะที่น่าจะเข้าโครงการเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากธนาคารกลางเนี่ยไม่อนุญาตให้ใครไปติดแฟลกเลยนะไปติดเครื่องหมายว่าบัญชีนี้เข้าโครงการบัญชีนี้เข้าโครงการเขาไม่อนุญาตนะครับพี่
อืม
เมื่อไม่อนุญาตเราก็ต้องมานั่งดูเอาเองนะว่า บัญชีลักษณะไหนน่าจะเป็นบัญชีที่เข้าโครงการ
อืม
เช่น บัญชีที่เรามีข้อมูลเดือนมิถุนา แต่บัญชีนั้นชำระหนี้หลังสุด มีการชำระหนี้จริง แค่เดือนมีนาคมเนี่ยเมษาพฤษภามิถุนาไม่ได้จ่าย
อืม อืม
แสดงว่าบัญชีนั้นเข้าโครงการ
อือฮึ
บัญชีนั้นเข้าโครงการก็คือเจ้าของบัญชีนั้นก็คือคนเข้าโครงการ
อืม
แต่ทีนี้เขาจะเข้าทุกบัญชีไหมนะครับหรือเข้าบางบัญชีไหมอันนั้นก็จะไปแยกแยะกันในข้อมูลนะ
ครับ
หยิบขึ้นมาได้เนี่ยพบว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยประมาณห้าล้านเกือบหกล้านคน นะห้าล้านกว่าหกล้านคนที่เราคิดว่าเป็นกลุ่มตัวอย่างที่เข้าโครงการ
อืม
นะครับ เป็นจำนวนบัญชีนะครับแปดล้านกว่าบัญชี เป็นมูลหนี้ประมาณ สองจุดสอง ล้านล้านอันนี้อันนี้คือกลุ่มตัวอย่างที่ถูกหยิบขึ้นมานะครับ
อืมอือฮึ
ไม่ได้หมายความว่าอันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดนะทั้งหมดมันมากกว่านี้
อืม
นะครับแต่นี่คือกลุ่มตัวอย่างแล้วเขาก็เอาไปเทียบดูกับตัวเลขที่แบงก์ชาติเปิดเผยก็พบว่าโอ้มันได้สักประมาณสักเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับของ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 ที่เข้าโครงการก็เชื่อว่าอ้าวถ้าเราศึกษาจากกลุ่มนี้น่าจะน่าจะเห็นภาพนะ
อืม ครับ
แล้วก็มาพบว่า ถ้าเป็นบัตรเครดิต บัตรเครดิตเนี่ย นะครับมันอยู่ในเขตเมืองนะครับเป็นสินเชื่อที่อยู่ในเขตเมือง
อืม
แล้วก็ มีการลดจากเดิมผ่อนจ่ายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำ
อืม อืม
ลดลงมาเหลือห้า
ฮะ
แต่บางแบงก์ลดให้เหลือสามใช่ไหมครับแล้วก็
ฮะ
convert หมายถึงว่าแปลงมันเป็น pre loan เป็น personal loan ได้เพื่อลดดอกเบี้ยครับผม
อืม อืม
อันนั้นเป็นมาตรการช่วยเหลือนะครับอ่า แต่ว่ามันมีคำถามสำหรับบัตรเครดิตก็คือว่า ถ้าเราได้แค่ผ่อนขั้นต่ำแต่ว่ารายได้เราที่จะได้รับไปในอนาคตเนี่ย ยังไม่สามารถจะปิดยอดมันได้
อืม
อืม
ใช่ไหมครับเพราะความเสี่ยงเนี่ยมันจะตามไปเรื่อยๆ
อืม
ถูกไหมครับเฟสสองแบงก์ชาติก็เลยกรุณาลดดอกเบี้ยเพดานลงมา
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่มีลักษณะ จ่ายได้แต่ขั้นต่ำ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
อืม
ดอกเบี้ยได้ลดมานิดนึงนะครับ
อืม
แต่เลี้ยงงวดไปนะด้วยรายได้ปัจจุบัน นะ ไม่ได้รับประกันเลยว่า ในอนาคตยาวๆเนี่ยนะครับหรือจะปีหกสี่เนี่ย
ฮะ
ถ้ารายได้ยังไม่ดีมากขึ้น
อืม
อ่ะจะรอดไหมนี่คำถามแล้วนะ
อือฮึ อือฮึ
โอเค กลุ่มที่สองที่เขาไปดูต่อเขาก็พบว่าโอ้ กลุ่มที่ใช้วิธีเลื่อนการชำระหนี้ออกไปเนี่ยนะครับก็เป็นเช่าซื้อบ้านไอ้เช่าไอ้
อืม
อืม
เช่าซื้อรถยนต์ อ่า personal ไอ้สินเชื่อส่วนบุคคล
อืม
ครับแล้วก็มีบ้าน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นบ้านกับสินเชื่อรถยนต์ ช่วงแรกเนี่ยก็คือจ่ายดอกนะต้นแขวน
อืม
นะครับ ปรับโครงสร้างหนี้เฟสสองนะครับก็คงจะเน้นเรื่องของการจ่ายดอกนะนะแขวนต้นนะครับหรือว่า
อืม
ทำทำเงินผ่อนรายงวดใหม่นะเงินส่งอ่ะผันว่ากันใหม่นะครับปรับตารางกันใหม่เป็นหนี้ยาวขึ้น
อืม
กลุ่มนี้นะครับก็ยังถือว่า มีคนวิจารณ์ผู้วิจารณ์บทความก็บอกว่า มันก็น่าสนใจเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเช่น เอาบ้านมาทำเขาเรียกอะไรอ่ะเอาบ้านมาทำธุรกิจ
อือฮึ
บ้านทำเบเกอรี่อ่ะ มีรถเอาไปขับแกร็บ
อือฮึ
นะครับขับส่งของ มันก็มันก็พอไปได้ใช่ไหมครับ
อือฮึ
เออ แต่ personal loan เนี่ยพี่ นะครับคือมันซื้อมาเอามามากู้มากินใช้อ่ะพี่
ฮะ
กู้มาใช้ไป
อืม
นะครับอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าได้มาใช้ไปนะกู้มาใช้ไป
อืม
อ่าแล้ววันนี้มันจะต้องจ่าย
อืม
เพราะฉะนั้น personal loan หรือสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ย ผู้วิจัยก็มองว่าเป็นปัญหาแล้ว นะเป็นปัญหาเพราะว่าคนที่
อืม
รายได้ลดรายได้น้อยนะสินเชื่อไม่มีหลักประกันนะครับ ถ้าจะถ้าจะทิ้งว่าว่าไม่ผ่อนเนี่ย
อือฮึ
ก็ก็น่าจะทิ้งในตัวนี้ก่อนใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
อ่า แล้วจำนวนเนี่ยก็น่าจะมากอยู่นะครับ
อืม อืม
เขาก็ทำการประเมินต่อไปว่าจะประมาณไหนเขาก็คิดมาแล้วเบ็ดเสร็จอะที่
อะฮะ อืม
สองล้านลูกหนี้กว่า
อืม
P-Loan เนี่ยเหรอ?
ๆรวมฮะหลายๆอย่าง
อ๋ออืม
แต่ว่าพีโลนเป็นพระเอก
อืม อือ ๆ ๆ
พีโลนเป็นเป็นพระเอกเพราะว่ามันเป็นสินเชื่อไม่มีหลักประกัน
อืม อืม
นะครับนะกู้มาก็ใช้ไปนะครับมันไม่เหมือนบ้านไม่เหมือนรถ ความหวงแหนแล้วก็การที่จะยอมทิ้งบ้านทิ้งรถเนี่ย
อืม
อันเป็นเครื่องมือทำมาหากินกับที่อยู่อาศัยเนี่ยมันคงยาก
อือฮึ
นะครับก็คงต้องสู้แล้วมันเป็นสินเชื่อก้อนใหญ่ปรับโครงสร้างหนี้ยืดออกไป
อือฮึ อืม
นะครับ
แล้วก็อาจจะมองว่า
อ่า
P-Loan มันไม่มีหลักทรัพย์ค้ำอยู่แล้ว อา ถ้าเบี้ยวก็ อ้าว ก็ไปคดีความกัน ไปว่ากันทีหลัง อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
มันเคยว่าคล้ายๆอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มองว่าพีโลนเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นปัญหานะครับ
อืม อือฮึ
ทีนี้คนที่มันถือพีโลนเนี่ยพี่
อือฮึ
บางทีเขาก็ถือสินเชื่ออื่นถูกไหมครับ
อืมใช่
ครับ
นะ
อืม
สมมุตินะครับ อายุเยอะนะครับนะอายุเยอะนะแล้วก็ทำงานอยู่นะครับ
อืม
เคยได้ โอ ที โอ ที หายนะ
อืม
นะค่าจ้างถูกปรับลดนิดหน่อยนะครับโบนัสไม่มี
อืม อืม
ครับเออแต่พีโลนมาประชิดทุกเดือนทุกเดือนใช่ไหมครับ
อะฮะ อะฮะ
อ่ามอไซค์เอามานะรถยนต์เอามาครับไปขับส่งของเป็นงานชิ้นเองงานชิ้นที่สองแล้วใช่ไหมครับ
อืม อืม อืม
อ่าเอาบ้านทำธุรกิจนะครับอ่าเอาครัวทำธุรกิจนะครับอ่า
อืม
พี่ลองนึกภาพอ่ะ ถ้าทิ้งเนี่ยมันจะทิ้งอะไรก่อน
ก็ ก็อย่างที่ว่าก็ทิ้ง
ที่ ที่มันไม่มี
P-Loan
ไม่มีหลัก <chuckles> ไม่มีหลักประกัน
เนาะ อืมๆอืมๆ
ถูกไหมครับเออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเออเราเขาก็มองว่า
อืม
ถ้านะพี่เงื่อนไขเขานะ ถ้าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันยังมีการเติบโตในลักษณะแบบนั้นใช่ไหมครับนะครับมันมีทั้งบวกและลบนะครับ
ครับ
ถ้าเปิดเมืองมากขึ้น เขาก็มองว่าอันนี้จะช่วย
อืม
นะครับแต่ถ้าติดเชื้อปิดเมืองนะครับเป็นจุดๆอันนี้จะเป็นผลลบ
อืม
อืม
นะครับซึ่งสองเรื่องนี้ไม่มีใครรู้
อืม
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นมองไปเนี่ยก็คือ อย่างน้อยๆตอนนี้ที่เขาเตือนมาก็คือว่า
ครับ
สองล้านคนพี่
อุ๊ย แล้ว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 
สองล้านลูกหนี้
แล้วมูลหนี้รวมอะ
มูลหนี้รวมก็ประมาณถ้าจำไม่ผิดผมจำตัวเลขไม่ได้แต่ก็เป็นหลักเยอะอะเป็นแสนนะพี่
ล้านล้านเหรอ อืม
อื
นะ
ม เพราะ
มูลหนี้รวมเนี่ย
เพราะเห็นบอกค่ากลางนี่ภาระหนี้นี่ประมาณ ห้าแสน บาทต่อราย
ใช่
ก็เอาห้าแสนคูณ
เพราะว่ามันมี
สองล้าน เข้าไปอะ
ประมาณ ล้าน
ก็ประมาณนั้นแหละ
ล้านหนึ่งอะ
ล้าน
ก็มาล้านล้านอะ
อ่ะทีนี้พี่ลองนึกภาพสิ มันสองล้านคนเนี่ยนะครับข้อเสนอของผู้ข้อเสนอของผู้วิจารณ์นะครับคุณสารุณีเนี่ย
อืม
ซึ่งน่ารักมากแกก็วิจารณ์แล้วแกก็เริ่มบอกว่า มันควรจะมีกฎหมายฟื้นฟูกิจการส่วนบุคคลหรือยัง
อืมอืมๆ
อืมอันนี้น่าสนใจ
อ่าข้อเสนอแกเขียนเลยนะ ว่าควรจะมีนะเพราะว่าจะได้ใช้มี automatic stay
ก็ตอนนี้มันมีแล้วไม่ใช่เหรอ
คือมีช่วงเวลาหนึ่ง
มันมีแล้วไม่ใช่เหรอ มาตราอะไรอะวันก่อน
ไม่ใช่ครับไอ้นี่มันมีเฉพาะ เอส เอ็ม อี พี่
อ๋อเหรอ แต่บุคคล
อันนี้
เออ
ยังไม่ม
ของบุคคลยังไม่มี
นายกนายขอเนี่ยไม่มี
ี อ๋อ ๆถ้าถ้าบริษัทนี้มันใช้มาตราอะไรนะ
เพราะว่าแกมองว่า
มาตรา เก้า เปล่า?
ใช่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 ถ้าเป็นบริษัทมีแล้วใช่ไหมครับ
อืม ๆ อืมอืม
อ่าถ้าเป็น เอส เอ็ม อี นะครับมีการปรับเพิ่มแล้ว
อืม
นะครับอ่าทีนี้นายกนายขอเนี่ยมันไม่มี
มันไม่มีอาใช่
นะ สมมุติว่านายสมมุติเฉยๆนะครับเขาก็มองดีนะเขาบอกถ้าในสิบสองเดือนสมมุติว่านายกนายขอเนี่ยได้
ครับ
automatic stay นะสิบสองเดือน
อืม
แล้ว พยายามเอาทรัพย์สิน
อืม
นะครับที่ตัวเองมีใช่ไหมครับ
อืมอืม
ผ่องถ่ายขายไปมาชำระหนี้ได้
อืม
นะครับเพราะว่าบางคนเขามีหนี้ส่วนเขามีทรัพย์สินส่วนเกินอยู่ถูกไหมครับ
อา ๆ แต่มันอาจจะยังขาย
เช่นอาจจะไปเก็งกำไรอะไรไม่รู้ล่ะ
อาจจะยังขายไม่ได้อะไรงี้
ขายยากอยู่อืม
อาอืม
ถูกถูกยังเสียดงเสียดายยังอะไรมันมันมันต้องมีระยะทำใจกันนะ
อือ ๆ ๆ ๆ
นะครับอ่ะเพราะฉะนั้น คำว่า automatic stay คือระยะที่เจ้าหนี้เนี่ยเอาเข่ามากดคอไม่ได้เนี่ย
อืม
นะครับอ่าบี้กันไม่ได้เนี่ย มันช่วยได้ไหมนะครับ
อืมอือ
แต่มันก็ต้องก็ต้องป้องกันเรื่องศีลธรรมวิบัติมรหศาสตร์
ๆ มลศาสตร์
นะครับ
อา
อ่าวิธีทำก็คือว่าถ้าคุณ เจตนาปิดบังทรัพย์สินนะ
อืม ๆ ๆ
ก็อาจจะต้องเล่นคดีอาญาเป็นการโกงเจ้าหนี้
อืม
อ่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยแล้วเขาพูดถึงอีกอันนึงก็คือ asset warehousing
อือฮึ
นะ asset warehousing ก็คือว่ามันมีสินทรัพย์บางอย่างใช่ไหมครับพี่ที่เราไปกู้แล้วมันติดมือติดไม้มาเนี่ยใช่ไหมครับมันมันอาจจะจำเป็นจะต้องเอาไปไว้ในในไหนอะ
อืม
เอาไปไว้ใน เอ เอ็ม ซี ก่อนใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็เจ้าหนี้ เอ เอ็ม ซี ไปซื้อหนี้ก้อนนี้นะครับนะครับออกมาจากแบงค์นะแล้วเราเนี่ยในฐานะเป็นลูกหนี้นะครับ เอ เอ็ม ซี ก็ไปเช่าเช่าทรัพย์สินตัวนี้มาทำประโยชน์
อืม
อืม
อ่าโฮสเทลอย่างนี้เป็นต้น
อือฮึ
โฮสเทลนะพี่อ่า
อือ ๆ ๆ ๆ
มันก็ loan มันก็ไม่ใหญ่ก็ไม่เล็กถูกไหมครับเออแต่มันยังพอดิ้นเอาไปเป็นอพาร์ตเมนต์
อืม
รายวันได้อะไรก็ได้หมดเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะก็คือว่าขอเวลาที่จะต้องจัดการกับหนี้สินทรัพย์สินของตัวเอง
อืม อืม
อ่า
อืม
ประเด็นตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจว่ามันจะเป็นมาตรการได้ไหมเพราะว่าสเกลมันเนี่ยมันไม่ได้แก้
อืมอืม
หนี้เยอะน้อยรายแต่มันเป็นหนี้หนี้น้อยแต่เยอะราย
จำนวนรายเยอะอืม
อืมอืมอืมแต่แต่แต่มันแต่ถ้ามันจะใช้วิธีอย่างที่ว่าเนี่ยนะอันนี้อันนี้พูดถึงรายย่อยก่อนนะคุณพี่สุรพลถ้าสมมุติให้
เออมันต้องแก้แบบโรงงาน
automatic stay เนี่ยแล้วแบงค์ทำไงอ่ะ
เอ้าระยะเวลานั้นก็เป็นระยะ
แบงก์ก็จะไม่มีรายได้เลยมันแล้วมันใช่ไหมเออแต่ว่าจริงๆเนี่ยแบงก์มันได้รายได้จากดอกอ่ะอ่า
อ้าวพี่ก็ต้อง ไม่พี่รายรายได้เนี่ยนะครับดอกเบี้ยมันก็ยังเดินนะครับ
อ่า ดอกเบี้ยยังเดินอ่า
เพียงแต่ค้างต้น
ถูกไหมครับ
ก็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 เพราะฉะนั้นแบงก์ก็แค่รับรู้รายได้แต่ยังไม่ได้เงินจริงเหรอ
ถูกต้อง
อ่าอ่า
เอ่อถูกต้องแต่ว่าจะรับรู้รายได้ด้วยด้วยดอกเบี้ยแบบไหนล่ะ
อืม
ถูกไหมครับฟ้องร้องบุกรุกบุกแค่ฟ้องร้องไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคือตอนเนี้ยมันมีนอกจากเรามีระยะห่างทางสังคมแล้วเนี่ยบางทีการที่เจ้าหนี้กับลูกหนี้ห่างๆกัน
ต้องมีระยะห่าง <laughs> ต้องมีระยะห่าง
ระยะห่าง
อย่ามายุ่งกูเยอะอะไรอย่างงี้นะ <laughs>
ระยะห่างระหว่างลบเนี่ยระยะห่างระหว่างหนี้เนี่ย
อืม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 
ที่ต้องคิด ใช่ไหมครับ เดี๋ยวมันผิดผิดหูผิดผิดหูผิดตากันนะครับผิดผิดฟังผิดกันเดี๋ยวก็มีเรื่องกัน
คือเป็นเป็นไอเดียที่น่าสนใจแต่ว่าในแง่รายละเอียดต้องต้องไปดูกันเยอะเหมือนกันเนอะ
อ่าแต่ทีนี้มันมีมันมีอยู่ภาพหนึ่งอ่ะผมว่าพี่พี่น่าจะไปดูต่อนะเขา
อืม
ครับ
เรียกว่าอ่าดอกไม้แห่งหนี้
อืมอืม
เออ อ่าภาพดอกไม้แห่งหนี้เนี่ยนะทางสถาบันป่วยเขาทำออกมาสวยมากเลยพี่เขาทำออกมาเพื่อจะให้ดูว่าคนที่เป็นหนี้บ้านคู่กับหนี้บัตรมีกี่คนคนที่เป็นหนี้บ้านหนี้บัตรและสินเชื่อส่วนบุคคลกี่คนนะครับคนที่มีหนี้สองประเภทสามประเภทคือ cross ไป cross มาพี่นึกภาพออกไหมครับ
อืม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 
เออแล้วเขาก็ทำออกมาแล้วก็บอกว่าถ้าคนมีหนี้ลักษณะแบบหนึ่งเนี่ยก็ต้องแก้แบบหนึ่ง
อืม
คนลักษณะมีหนี้แบบนึงก็ต้องแก้แบบหนึ่ง
ใช่ใช่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีคลินิกแก้หนี้เนี่ย
อืม ฮะอันนั้นมันเป็นเอ็น
เพื่อแก้หนี้แค่
พีแอลไปแล้วอืม
อ่าบัตรเนี่ยบัตรเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันไอ้เรื่องไอ้เรื่องเป็น เอ็น พี แอล ไม่เป็น เอ็น พี แอล นี่อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ละ
อืม
อืม
ถูกไหมครับเพราะถ้าเราไปติดกับดักว่าเป็น เอ็น พี แอล แก้แบบนึง
อืม
ไม่เป็น เอ็น พี แอล แก้แบบนึงบางคนเนี่ยทุกวันนี้มันจะมีหนึ่งบัญชีเป็น เอ็น พี แอล
ใช่
แต่มันยังรักษาอีกสามบัญชีไว้ให้ดูดี
อืม อืม
เออเพราะฉะนั้นเขาเขาบอกว่ามันอย่าอย่าอย่าไปติดกับดักเรื่องพวกนี้นะครับ
อืมอืม
แก้หนี้คือแก้หนี้เอางี้ดีกว่าพี่
อืมอืมอืม
อ่าทีนี้แก้หนี้เนี่ยมันก็มันก็พูดยากเนาะถ้าเกิดเรามีเรามีรถยนต์กับบ้าน
อืม
ใช่ไหมครับอันนี้อาจจะต้องใช้ asset warehousing นะ
ฮะ
อืม
เออแต่ถ้าเรามี P-loan กับบัตรเครดิต
อืม
เราจะไปคลินิกแก้หนี้ไหม
อืมอืม
เออคือแต่ละอย่างเนี่ย
ใช้เครื่องมือไม่เหมือนกัน
มันมันมีมันมีรูปแบบมันแตกต่างกัน
อืม อืม
ใช่ไหมนี่มันต้องมีหลากหลายเมนู
อืม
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 เออ
ถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพ
ทีนี้ ก็ก็เขาเขาเขาถามว่าทางการก็ต้องเป็นเจ้าภาพพี่ผมใช้ใช้กฎหมาย
<chuckles> อืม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 
แล้วหน่วยไหนอะ
ถูกไหมครับ
มันก็มันก็ต้องคิดกันอ่ะนะแล้วก็ออกมาให้ชาวบ้านรู้ว่าเออมีทางเลือกอย่างนี้นะอะไรเงี้ยอืม
เออ ต้องมอบหมายกันน่ะเออ จะมอบหมายให้ใครศึกษา ให้ใครทำเออ
อ้าวมันก็ต้องกระบวนการนะถ้ามันจะมีใช่ไหมครับหนึ่งลงทะเบียนใช่
อืม
อืม
ไหมครับอ่า ลงทะเบียนแล้วก็แก้กันไปอ่ะ ลงทะเบียนกเข้าโรงงาน A ลงทะเบียน
อืม
อืม
ขเข้าโรงงาน B
อืม
อืม
อ่ะถูกไหมครับแต่ ลักษณะเนี่ยครับมันสอดคล้องกับตรงที่ที่ที่ทางท่านผู้ว่าพูดนะครับก็คือว่า กระสุนเราเนี่ยมีจำกัด
อืมมันต้องยิงให้ถูก
ใช่อืม
ต้องใช้ให้ประโยชน์เต็ม
เป้าแล้ว
ต้องเลือก
ที่
อืมอืมอืม
ครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นเฉพาะกลุ่ม
อืม
ถูกไหมครับ
อืม อืม
อ่ะโฟกัสเฉพาะกลุ่มเฉพาะกลุ่มแล้วเครื่องมือต้องตรง
อืม
ถูกไหมครับอ่า เครื่องมือต้องตรงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเวลาเนี้ยเราเรามาถึงเหมือนก็แยกแยะละนะครับพี่จะรักษาคนเป็นโรคเบาหวานน่ะใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
อ่าแล้วพี่จะใช้วิธีบอกว่าเออมันต้องเรื่องโภชนาการใช่ไหม
อืม
อืม
เออ อ่าแต่ถ้าพี่รักษาคนเป็นโรคหัวใจมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมครับ
อืม อ่าฮะ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่ารักษาโรคเบาหวานแล้วพี่เอาคีโมเงี้ยคนละเรื่องไหม
อืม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 
อ่า
คือโดยโดยโดยสรุปนะฟังจากคุณพี่สุรพลนี่ก็คือโดยสรุปมันถึงเวลาต้องตั้งโรงพยาบาลแล้ว
อันนี้คือสิ่งที่ ใช่ครับ
แล้ว แล้วก็มีมีเฉพาะทางแยกไป
เฉพาะด้าน เป็นเฉพาะทางเฉพาะด้านอืม
เออแล้วถ้าใครเป็นลุมๆอาการเยอะเหลือเกินนี่ก็เข้า ไอ ซี ยู ไป แล้วก็แต่ละเรื่องก็ว่าไป
คือคือตอนนี้มันมันมันมีมันมีคำมันมีอันนึงก็คือว่า เอ่ออาจจะต้องอันนี้นี่ความเห็นเนาะพี่เนาะ
อืม
อาจจะต้องถึงเวลาว่าถ้าบางรายเนี่ยเหลือกำลังลากเนี่ยพี่
<chuckles>
ก็ต้องปล่อยให้เขาไปอย่างสงบ
โอ้โฮ การุณยฆาต <chuckles>
เออการุณยฆาตไปเออเออเออ
ไม่ไม่ไม่ใช่การุณยฆาตนะคือว่าคือคือเราอย่างนี้ก่อนเรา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 อาจเราอาจจะมีใช่ไหมเราอาจจะมี
<chuckles>
อุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่พอ
อืมอืม
แล้วแล้วเขาก็ได้ใช้ชีวิตมาระยะหนึ่งพอสมควรแล้วนะครับ
อืมอืม
เออ คือคือมันต้องมีความสูญเสียพี่
ก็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 อันเนี้ยอันเนี้ยถ้าพูดในนิยามทางการเงินก็โอเคอยู่ก็
อา อันนั้นยอมรับได้อันนี้
bankrupt ไปล้มละลายไป
อืม
ประมาณนั้น
ก็ไปนิ่งๆสักสามปีแล้วค่อย
ทีนี้
อืม
ว่ากันอีกที
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ทีนี้มันมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งน่าสนใจนะ
ครับ
อืม
ข้อมูลชุดหนึ่งมันคือคือสถาบันป๋วยเขาได้มาจากธนาคารเพื่อการเกษตร
ฮะ
อืม
ประมาณล้านบัญชี
อืม
นะ เขาก็เอามาดูเสร็จแล้วเขาบอกโอ้โห คือคือคือพี่นึกภาพออกไหมครับว่า เกษตรกรไทยเราเนี่ยหนักหนาสาหัสนะครับ
อืม คือหนี้ท่วมหัวว่างั้น
นะครับ ใช่แล้วแล้วแล้วเป็นหนี้เป็นหนี้ยาวอะพี่
อืม อาๆๆแล้วก็
นะครับ เออทีนี้
แล้วก็พักหนี้กันเป็นระยะ
แล้วก็
ๆ อยู่แล้ว อืม
ใช่แล้วก็จะมีลักษณะอย่างนี้ครับที่ก็คือว่า อ่าพักหนี้เกษตรกร
อืม
พอออกจากพักหนี้เกษตรกรหมดโปรโมหมดโปรโมชั่นนะเข้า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 ช่วยเหลืออ่าพักหนี้น้ำท่วม
อืม
อืม
พอหมดพักหนี้น้ำท่วม เข้าพักหนี้น้ำแล้ง
อืม
<chuckles> ตอนนี้พักหนี้โควิด
นึกออกไหมครับ
อา
อ่าเดี๋ยวก็จะวนเนี่ยคือพอพอออกโครงการนี้ก็ไปโครงการหน้า
อืม ๆ
นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ไอ้ลักษณะเนี้ยแล้วก็อายุลูกหนี้ก็ยาวขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อาแก่ไปอายุมากขึ้นเรื่อย
อืมอือ ๆ ๆ
ๆ อืม
แล้วดอกเบี้ยมันก็วิ่งไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อืม
อืม ๆ
อ่าเอ่อ เขาก็พูดว่าเราไม่เคยพูดคำว่า haircut เลยนะ
อืม
คือคือมันมันเหมือนพี่มันเหมือนพี่ขึ้นรถแท็กซี่อ่ะพี่
ครับ
อืม
กดเข็มใหม่ๆกดเข็มใหม่ๆกดเข็ม
มิเตอร์ขึ้นไป
กดกดมิเตอร์ไป
ใหม่ๆพี่ไป
เรื่อย
เรื่อยๆอืม
ต่อเรื่อยมิเตอร์มันก็เดินเดินไปอ่ะอันนี้ผมเปรียบเทียบเนาะแล้วการเดินทางเนี่ยไม่มีสิ้นสุด
ๆอืม อือๆๆ อืม <chuckles> ก็จนตายอะ
ขึ้นขึ้นแท็กซี่คันนี้อ่ะถั่วเหลือง พออ่ะถั่วพอพอขึ้นแท็กซี่คันที่สองอ่ะยางพารา
อืม
อืม ๆ
ขึ้นแท็กซี่ตัวที่สามมาถั่วดำที่ถั่วเขียวเนี่ยไปอย่างเงี้ย
<chuckles> ครับ
นะฮะใช่ไหมครับโดยหวังว่าเฮ้ยมันมันจะดีสักสักช็อปหนึ่งวะ
อืม ๆ
อืม
อืม อือๆ
ใช่ไหมแต่ว่า
อืม
เราเห็นแล้วว่ามันมันไม่ออกจากวังวนพวกนี้ออกมาได้เลย
ครับ ครับ
อืม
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 และอายุมันมากขึ้น
อืม ๆ แต่ผม ผมผมผมครับ
ผมเชื่อว่า
เชิญ
โอกาสตอนนี้เด็กหนุ่มสาวกลับบ้าน
อืม
ก็จะเป็นกำลังหลักที่จะทำให้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นได้จริง
อืม
อืมอือ
อันนี้ความเชื่อผมเลยนะ
ๆๆ ครับ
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 อืม
อืม
ผมมานั่งคิดอย่างที่ ที่ ที่ข้อเสนอเนี่ยนะ ที่บอกว่า เออ ทำแบบ Automatic Stay เนี่ย ความจริงมันก็เป็นไปได้นะ ก็คือพักหนี้เอาไว้เนี่ย แล้วก็ เอ่อ ในส่วนสมมุติว่าระยะเวลาสัก หนึ่ง ปีให้เขาไปพักอกพักใจ แล้วเขาจะขายทรัพย์สิน เขาจะอะไรมาปลดหนี้ ก็เดี๋ยวเขาว่ากันอีกที แต่ไอ้ ไอ้ภาระดอกเบี้ยที่บอก เอ๊ะ แบงก์ขาดรายได้ไปเนี่ย ก็รัฐบาลก็ support ไปสิ หรือ ธปท. ก็เอา soft loan เอ่อ คือช่วยชดเชยดอกเบี้ยให้เขาอะ ให้แบงก์อะ แบงก์ก็อาจจะ
ไม่ไม่แต่แต่การชดเชยดอกเบี้ยตอนนั้นมันคือความเสียหายไงถ้าพูดถ้าพูดตามภาษาเราอ่ะ
อืม อาๆ
อา
เพราะมันแทงศูนย์เนี่ย
ๆ ๆ อา
ใช่
ถูกป่ะ
อา ๆๆ
อ่าเพราะมันแทงศูนย์ปุ๊บเนี่ย
อืม
มันมันก็ทุกคนนะนะ
อืม
สมมุติเราเราเป็นไม่ว่าใครว่าใครอ่ะพี่สมมุติว่าเราเนี่ยเป็นเป็นหลวง
อืม
แล้วเราดูแลเงินก้อนหนึ่ง x million บาทนะ x ล้านบาท
อืมอืม อือ ๆ
นะ เอ่อคนข้างนอกบอกว่าทำไม่ดีก็เสียหายไปเลยสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คำถามคือ มันไม่ง่ายอย่างนั้นไง
อืม
อืมอืม
เงินหลวงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
อืม
อืม
อ่าเพราะฉะนั้น ไอ้ไอ้ new normal หรือว่าวิธีคิดใหม่คือมันต้องเสียหายได้
ต้องเสียหาย ต้องเสียหาย
อืม
อันนี้ต้องยอมรับว่ามันต้องเสียหายอืม
<chuckles> แม้แต่หาเหตุผลในการเสียหายอีก
อ่าต้องต้องเสียหายแล้วเขาก็เอาละมันก็มาคำถามที่สอง ผู้ใดเป็นคนทำให้เสียหาย
อื
อืม
ม ก็ต้องรับไป
อ่าพี่ต้องอ่าอ่าผู้ผู้ใดเป็นคนตัดสินใจล่ะ
อืม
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 ถูกไหมครับแล้วพี่ก็ต้องไม่ลืมว่าในพศนี้นักร้องมันเยอะมาก
<chuckles>
<chuckles>
ใช่ไหม
แล้วที่สุดของที่สุดนะ ก็รีบๆมีรัฐมนตรีคลังก่อนเหอะ จะได้มาคิดมาตัดสินใจเนาะ
อาทิตย์หน้าไง อาทิตย์
อืม
มันมันเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยวผมผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันมันมันที่สุดที่สุดของที่สุดอะมันก็ต้องมาแล้วล่ะพี่
หน้า อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าอืม อืม
<chuckles> ครับผม ครับ ครับ
ครับ
อ่า วันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณครับบ้านๆ
ครับ
ครับ
นะพี่นะครับ
ครับ
ครับผมขอบพระคุณ
ผมสวัสดี
ครับ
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 สวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมา มาดูในมุมมองของ
ในเรื่องนี้แหละ อืม
ของ ผู้ว่าธปท.
ครับ
สักหน่อยฮะ
ครับผม พักสักครู่ครับ
ร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
หนี้เสียบัตรเครดิต คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท คลินิกแก้หนี้ ดอท คอม เฟซบุ๊ก คลิกแก้หนี้ หรือโทร ศูนย์สอง หกหนึ่งศูนย์ สองสองหกหก